สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงหลังเกมฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดล่าสุดของทัพช้างศึกชุดใหญ่มาฝากกัน กับเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนชาติคู่แข่งขันอย่างชาวศรีลังกา หลังเกมที่ทีมชาติไทยของเราระเบิดฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมด้วยการบุกไปถล่มเอาชนะทีมชาติศรีลังกาได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ที่มโหฬารถึงสี่ประตูต่อศูนย์ จากการทำประตูของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร พรรษาเหมวิบูลย์และสองประตูจากหอกดาวรุ่งความหวังใหม่อย่างจู๊ด ซุ่นทรัพย์ เบลล์ ซึ่งภายหลังเกมนัดนี้ก็แน่นอนครับว่าแฟนฟุตบอลชาวศรีลังกาก็ต่างพากันรู้สึกผิดหวังกันอยู่ไม่น้อยเพราะนี่ถือเป็นสกอร์ที่มันผิดความคาดหมายของพวกเขาหลายคนไปอยู่มากและผลการแข่งขันที่ออกมาแบบนี้มันก็ได้ทำให้ทีมชาติของพวกเขาต้องกระเด็นตกรอบคัดเลือกฟุตบอลเอเชียนคัพครั้งนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยแม้ว่าจะเหลือการแข่งขันอยู่อีกหนึ่งแมตช์ก็ตามที ซึ่งตรงนี้แฟนฟุตบอลชาวศรีลังกาเขาจะมีความรู้สึกหลังเกมแมตช์นี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นของพวกเขากันดูครับ โดยความคิดเห็นของชาวศรีลังกาในคลิปนี้ผมได้รวบรวมมาจากคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลที่นั่นจากเพจฟุตบอลศรีลังกาแล้วก็เพจกีฬาอื่นๆในบ้านเขานะครับ ที่ข้อความแรกนี้ได้มาโพสต์ด้วยความรู้สึกที่น่าจะช็อกอยู่เล็กน้อยว่า เกมนัดนี้มันได้จบลงไปในแบบที่ไม่คาดคิดเอาไว้เลย ฝันของศรีลังกาในการได้ไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพรอบสุดท้ายมันจึงได้เลือนลางลงไปแล้ว แต่ทีมของเราก็ถือว่าเป็นเพียงทีมเดียวจากเอเชียใต้เลยนะที่ยังสามารถต่อสู้ยืนหยัดและคว้าชัยชนะได้บางแมตช์ในทัวร์นาเมนต์นี้ จึงยังภูมิใจกับผลงานของทีมจนถึงตอนนี้ ส่วนชาวศรีลังกาคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจกับผลการแข่งขันที่ออกมาแบบนี้ว่า ทีมของเรามีผู้เล่นจากต่างชาติเยอะขนาดนี้แต่ว่าเรายังคงแพ้กับทีมชาติไทยกันอยู่อีกเหรอ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาตอบกลับว่า ถ้าเป็นนักเตะท้องถิ่นล้วนๆเนี่ยเราคงมาไม่ได้ไกลกันขนาดนี้หรอกนะ แถมคนพวกนี้ก็ถือว่าเป็นชาวศรีลังกาโดยกำเนิด ดังนั้นตามกฎแล้วพวกเขาจึงสามารถเลือกเล่นให้กับประเทศไหนก็ได้ที่มันเกี่ยวโยงกับพวกเขา ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ไปอีกด้วยว่า มันเหมือนอย่างกับว่าถ้าเราใช้นักเตะท้องถิ่นแบบล้วนๆเราจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้อย่างนั้นล่ะ ใจเย็นเถอะ ความพ่ายแพ้มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกมนะ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของผู้เล่นศรีลังกาในแมตช์นี้ด้วยความไม่พึงพอใจนักว่า นี่มันอะไรกัน ผู้รักษาประตูคนนี้ของเรามันไม่ได้มีประโยชน์เลย เขายืนเฉยๆไม่ขยับดูไร้พลังเหมือนกับไม่มีไฟอยู่ในตัว และนักเตะที่มีในทีมตอนนี้ถึงจะเคยเล่นลีกกันมาแต่เรื่องการผ่านบอลการยิงการวางบอลกลับยังขาดกันอยู่อีกมาก ซึ่งพอมองไปที่ทีมชาติไทยกันแล้ว มันสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าพวกเขานั้นเหนือกว่าเราอยู่เยอะมาก ทั้งที่อันดับโลกของไทยเองก็อยู่แค่ประมาณ เก้าสิบ กว่าๆของโลกเท่านั้น ถ้าเป็นแบบนี้การที่ทีมชาติศรีลังกาจะสามารถเข้ารอบฟุตบอลโลกได้ก็คงเป็นได้แค่ความฝันนั่นแหละ นอกจากนี้ทีมของเราก็ถูกเรียกรวมตัวกันแค่ครั้งสองครั้งในช่วงเวลาที่นานมาก ความเข้าใจเกมมันจึงไม่มีกันแบบนี้ แล้วเราจะสามารถไปสู้ทีมที่แข็งแกร่งแบบนี้ได้ยังไง แต่ว่าจากตรงนี้แฟนบอลศรีลังกาคนต่อมานี่ยังได้มาคอมเมนต์ให้กำลังใจว่า ไม่เป็นไรนะทีมศรีลังกา พวกเราจะยังคงอยู่เคียงข้างพวกคุณต่อไป และขอชื่นชมในความพยายามของพวกคุณที่ได้ต่อสู้กันอย่างเต็มที่ เพียงแต่ในสนามมันมีการตัดสินหลายจังหวะที่มันน่าสงสัย โชคร้ายจริงๆเลยทุกคน ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้เป็นอีกคนที่มองคล้ายๆกันด้วยว่า ผู้ตัดสินนั้นให้คำตัดสินที่มันไม่แฟร์มากๆเลย แต่อย่างไรก็ตามแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า จะยังไงก็เถอะ ฉันต้องขอแสดงความยินดีกับทีมไทยจากใจจริง ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองว่า การแพ้หรือชนะมันไม่ได้สำคัญอะไรมากนักหรอก ทีมศรีลังกาก็เล่นกันได้ดีแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าทีมชาติไทยนั้นเป็นทีมที่มีอันดับที่สูงกว่า เราจึงควรที่จะได้มีโอกาสลงเตะระดับนานาชาติที่มากกว่านี้ นักเตะจะได้สร้างความเข้าใจเกมร่วมกันได้มากขึ้น ส่วนแฟนศรีลังกาคนต่อมาก็มีความคิดเห็นด้วยว่า นักเตะศรีลังกาของเราอยู่ในอันดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ของฟีฟ่า แต่พวกเขาก็ได้แสดงความทุ่มเทกันออกมาอย่างมาก แม้ว่าจะต้องแพ้กับทีมชาติไทยที่อยู่ในอันดับที่ เก้าสิบหก ของโลก แต่ในเกมนี้เราพลาดโอกาสกันไปเยอะมาก จนคิดว่าบางครั้งควรเก็บบอลไว้กับเท้ามากกว่าการผ่านบอลออกไป เพราะการส่งบอลบางจังหวะมันดูดีเลย์เล็กน้อย ประตูสุดท้ายที่เสียไปก็ถือเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคล โดยรวมแล้วทั้งสองทีมนั้นเล่นกันได้สมดุลดี เพียงแต่เราพลาดโอกาสกันหลายครั้ง ในขณะที่ทีมไทยกลับใช้โอกาสน้อยๆของพวกเขาได้อย่างเต็มที่ มันจึงถือว่าเป็นแมตช์ที่ดี ขอยินดีกับทุกคน ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็มีมุมมองว่า นี่ถือเป็นแมตช์ที่ดีนะ ผมได้ดูแมตช์นี้ผ่านทีวีไทยที่เยอรมนี นักเตะไทยนั้นตัวเล็ก แต่ว่าจ่ายบอลแม่นยำและมีการเคลื่อนที่ในตำแหน่งที่ดีมาก ในขณะที่นักเตะของเรามักที่จะทำพลาดในการส่งบอลและก็เสียบอลไป แต่อย่างไรก็ยังขอบคุณมากนะสำหรับนักเตะและก็โค้ช ทุกคนได้ช่วยปลุกฟุตบอลศรีลังกาให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า เราเล่นกันได้ดีมากแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าทีมชาติไทยนั้นแข็งแกร่งกว่าพวกเรามาก ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นต่อผลลัพธ์ในเกมแมตช์นี้ว่า เราแพ้กับแท็กติกของทีมชาติไทยที่มันเรียบง่าย ไทยนั้นเล่นกันอย่างรวดเร็วด้วยการจ่ายบอลสั้นที่มีความแม่นยำและทำงานประสานกันได้เป็นอย่างดี ในขณะที่เราการป้องกันทำได้ไม่ดีไม่มีจังหวะเข้าปะทะหนักๆกันเลย จึงอยากแนะนำให้ดูวิธีการป้องกันของทีมชาติเยอรมนีและทีมชาติอิตาลีกันสักหน่อย แต่ไทยเองก็มีจุดอ่อนแค่เพียงตอนที่เราเล่นยาวๆซึ่งมันก็ได้ผลแค่เพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้น ผมจึงหวังว่าประธานสหพันธ์อย่างจัสวาอูมารูจะออกมารับผิดชอบกับผลงานในครั้งนี้ เพราะตอนชนะเขาชอบออกมาคุยโวแต่พอแพ้แบบนี้กลับเงียบกริบไปเลย นี่มันถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่มันน่าเจ็บปวดมากซึ่งในประเด็นนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ความมั่นใจที่มากเกินไปมันได้ทำให้เราต้องพัง ส่วนคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์หลังการแพ้หมดรูปของทีมชาติศรีลังกาว่า ไทยนั้นเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็มีอันดับโลกที่สูง แต่ในวันนี้เราแพ้ศูนย์ประตูต่อสี่ถือว่าเป็นการสูญเสียที่มากเกินไป ปัญหาในเกมนี้มันคือการป้องกันและก็ผู้รักษาประตู ทีมของเราจึงควรมีโค้ชที่แยกตามตำแหน่งเพราะว่าผู้รักษาประตูต่างจากตำแหน่งอื่นจำเป็นที่ต้องมีการฝึกซ้อมเฉพาะรวมทั้งกองหลังด้วยที่ก็สำคัญ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ในเกมนี้ต้องยอมรับเลยว่าทีมชาติไทยนั้นเล่นกันได้ดีมากจริงๆในขณะที่ทีมศรีลังกายังคงต้องปรับในเรื่องการทำงานเป็นทีม เพราะผู้เล่นของเรายังเล่นกันได้ไม่เข้าขากันเลย ส่วนคนต่อมานี่ได้มีมุมมองถึงจุดแตกต่างกันระหว่างทั้งสองทีมในเกมนี้ว่า ไทยนั้นมีโอกาสเพียงไม่กี่ครั้งแต่ว่าพวกเขาสามารถใช้มันได้หมด ในขณะที่ศรีลังกาได้ยิงก็จริงแต่ดันออกห่างประตูไปตั้งห้าเมตร ที่คนต่อมาก็ได้มองด้วยว่า จังหวะดีๆในแมตช์นี้เราก็มีนะแต่กลับเปลี่ยนเป็นประตูกันไม่ได้เลย ในขณะที่ไทยได้จังหวะเท่าไหร่พวกเขาก็สามารถทำได้หมดเลย ที่คล้ายๆกันกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็ได้กล่าวด้วยว่า ในครึ่งเวลาหลังมันถือว่าน่าประทับใจอยู่นะ แต่ว่าเราสามารถจบสกอร์กันได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คนต่อมาก็เป็นอีกแฟนชาวศรีลังกาที่ได้มองด้วยว่า ในแมตช์นี้เราก็สามารถคุมเกมได้นะมีโอกาสที่มากกว่าแต่ว่าปัญหามันคือการจบสกอร์ที่จังหวะใกล้ประตูหลายครั้งเราพลาดไปโดยที่ไม่ได้ยิงให้มันเข้าประตู มันจึงเป็นเรื่องที่รับไม่ได้เลยแต่ว่าเราก็คงจะต้องยอมรับมัน นอกจากนี้แฟนฟุตบอลของเราก็แทบที่จะไม่ช่วยอะไรทีมเลย ดูสิว่าแฟนชาวไทยเขาสนับสนุนทีมตัวเองกันขนาดไหน แฟนบอลมาน้อยแต่ว่าสามารถสร้างเสียงเชียร์ได้อย่างดังมาก ในขณะที่แฟนของเราแทบแค่ยืนดูกันเฉยๆซึ่งในเรื่องนี้แฟนบอลคนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาคอมเมนต์ต่อการพ่ายแพ้แบบนี้ของทีมชาติศรีลังกาของเขาว่า มันก็ต้องเป็นแบบนี้ล่ะ นักเตะที่สามารถยิงได้สองประตูของทีมชาติไทยเคยลงเล่นในระดับลาลีกาสองของประเทศสเปนเลยนะ ในขณะที่ผู้เล่นของเรายังไม่สามารถไปถึงระดับนั้นกันได้เลยยกเว้นคลาวดิโอกับฮินเกิร์ต ครับนั่นก็เป็นบางความคิดเห็นหลังเกมของแฟนลูกหนังชาวศรีลังกาที่ผมได้ไปเก็บรวบรวมมาเรียบเรียงแล้วก็แปลแบบกระชับมาฝากกันเป็นควันหลงหลังเกมกันในคลิปนี้ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลนะตรงส่วนใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวความคิดเห็นของชาวต่างชาติแบบนี้กันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ